เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ วันนี้เราก็มาส่งบินนะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ งานก่อสร้างนะคะ บริษัทเราก็ยังรับอยู่เรื่อยๆนะคะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบห้า ปีนะคะ งานก่อสร้างมีหลายไซต์งานในไต้หวันนะคะ เป็นงานถูกกฎหมายผ่านกรมแรงงานนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์พี่อิ๋วนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า นะคะ มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ ให้ระวังมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพใช้ชื่อบริษัทบิ๊กวันเยอะมาก หลอกให้โอนเงินจองมัดจำงาน ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ